อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่มันขาดลง
ทุกๆเรื่องมันเป็นปัญหาที่หนักเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะว่า conversation ที่อยู่ในบ้านมันก็จะเป็นเรื่องปัญหาเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าวันนี้จะพาลูกไปเที่ยวที่ไหน
อืม
วันนี้ป๊าเหนื่อยไหมไอการที่เป็น conversation ที่มันไม่มีเรื่องอื่นเลยอ่ะ มันมีผลกระทบต่อคนคนหนึ่งที่ต้องออกไปยิ้มหน้ากล้องอ่ะ
มันเหนื่อยไหมคะกับการที่ต้องแบกรับความรู้สึก
บางทีพลังใจอ่ะ ซูเปอร์แมนก็ล้านะ
หมดใจไหมคะ
สิ่งที่มันหมดมันไม่ใช่ความรัก แต่มันหมดความไว้วางใจคือเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าเสียความรู้สึกไปแล้วเนี่ย มันเรียกกลับมายาก
แล้วพี่หนุ่มคิดว่ามีโอกาสไหมคะ
ไม่มีอะครับ
ถ้าวันหนึ่งวีจิโตขึ้นและได้มาดูหนุ่มศรรามในรายการ Club Friday Show มีอะไรอยากบอกถึงลูกสาวที่เป็นหัวใจของหนุ่มที่สุดในวันนี้บ้างคะ
อยากจะบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยผมเคยสัมภาษณ์ทุกรายการว่าผมไม่เคย เสียดายชีวิตตัวเองเลย ป๋ากับแม่คือคนที่ผมกล้าตายแทนได้ แต่ถ้าวีจิโตขึ้นแล้วมาดูรายการนี้ ป๊าป๊าจะบอกว่าคนที่ป๊าป๊ากล้าตายแทนได้คนคือวีจิ